ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดีอะ
เที่ยวหนึ่งวันกับเพื่อนๆชาวไทย
โอ้โห
<laughs> ตั้งใหม่ตั้งใหม่ก็ได้ตั้งใหม่ บูเลย
คือคาเฟ่นี้มันปังนะ
เฮ้ยตรงนี้เลิศเอาดีมันเลิศเกินว่ะแม่
อืม จริง เจ๊เห็นหัวกูหรือเจ๊เห็นเนื้อเลย
มึงมึงแต่ ไปปิกนิกที่ฮันกันกันต่อค่ะ เย้
เย้
โอเค ลุยกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับ Eileen และ
และรถมารถมา
มันมาแล้ว
รถมา
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับ Eileen และเพื่อนๆ
เพื่อน
นานาค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
บินครับ
ตอนนี้ถามว่าเราอยู่ไทยเหรอ เปล่าอยู่เกาหลีนะคะ ก็คือเพื่อนๆบินมาหาที่เกาหลีนั่นเอง ส่วนตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้ขับรถมาอยู่ที่อำเภอที่ชื่อว่าโกยังนะคะ เพื่อที่จะมาคาเฟ่ที่มันแบบเพิ่งเปิดใหม่ ใหญ่มากอลังการมาก ชื่อว่าดีอูรึมนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะว่าข้างในมันเป็นยังไง แล้วก็ขับรถมาจากฮงแดประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะคะ ใช่ก็ไม่ได้ไกลมากฉะนั้นก็เข้าไปกันเลยหนึ่งสองสามไปกันเลย
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อนิวครับ
ค่ะ
ตูนค่ะ
มากันห้าคนแบบนี้นะคะ ทุกคนดูดิ คือมันแบบมันอลังการมาก อันนี้ก็คือชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่นี่จะมีทั้งหมดสี่ชั้นด้วยกัน ส่วนชั้นบนสุดจะเป็นชั้น rooftop เนาะ เขาก็จะมีทั้งเมนูของหวาน แล้วก็เมนูข้าวแบบ brunch พวกพาสต้าอะไรอย่างงี้ด้วย ก็คือเป็นภาษาเกาหลีล้วนเลยเนาะ ไม่มีภาษาอังกฤษเลยอะ อืม แบบว่าถ่ายเมนูปุ๊บ translate ปั๊บ อันนี้ก็จะเป็นแบบไส้ถั่วแดงด้วย อันนี้จะมีแค่เนยอย่างเดียว
อันนี้เอา
ครัวซองก็น่ากินแต่ใหญ่มากเลยอะอันนี้เมนู signature อันนี้ truffle choupiner เอาแบบ no ถั่วแดงเนาะ
Yes กินกรีด
กะละเล
แล้วมึงกินคาราเล่
ได้ใช่ไหม
แล้วมึงเอาพาสต้าด้วยปะมึงไม่เอากระดาษ
ไม่เอา ก็ได้
อเมใครเอาอเมบ้าง
อเมใครบ้างสามนานาเอาอะไร
ลาเต้
저희 아이스 아메리카노 세 잔이랑 어, 카페라떼 아이스로 하나랑
공동매리 없는 매장이어서
ที่นี่ไม่มีไอเนี่ยที่มันเป็นแบบตืดๆอ่ะเขาก็เลยจะต้องใช้เบอร์แล้วก็แจ้งผ่านกับเกาทองเย้
ตืดตืด
ทั้งหมด แปดหมื่นแปดร้อย วอนค่ะ อุ้ยน่ากินมากอ่ะ
ของกูอร่อยสุด รู้เลย
อืม
ชี้ทางสุดๆ
อืมต้องกูเอาซ่อมมาสองอันดีนะ
คือตอนที่ขับเข้ามาเขาบอกว่าที่จอดมันต้องจอง แต่เราไม่ได้จอง แต่ก็คือโชคดีที่เขามีที่จอดไว้ให้เรา เพราะมาเรามาถึงแบบ สิบเอ็ดโมงครึ่งอะไรประมาณนั้นอะที่นี่จะเปิดตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ ของพวกเรามาถึงตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งที่จอดยังมีอยู่ ทั้งๆที่ยังไม่ได้จอง แต่เขาบอกว่าวันหลังอะต้องจองถึงจะจอดได้เท่านั้น
ฮัลโหล
ขายจริง
อีทไม่ไม่ได้หมักของตัวเองด้วย ซ้ำ
Eat and live till you die
อุ้ยเก่งมาก
<laughs> เป็นบล็อกเกอร์แบบรีวิวอาหารนะคะ แบบว่ารีวิวได้แบบเออ
คือแทนอันดับหนึ่งจริงขึ้นอันดับหนึ่งขึ้นอันดับหนึ่ง
ขึ้นแท่นอันดับหนึ่ง Eat and live till you die นะคะ ไปตามกันได้ เรามีอะไรจะอวดด้วยเหรอทุกคน
อยู่
ได้มาแล้วนะคะเคลมแบ็กสี tomato วันนี้ก็จะถ่ายรูปกับน้องคนนี้อย่างเต็มที่นะคะ และที่นี่ยังแบบชั้นบนก็จะเป็นแบบ media gallery คือคาเฟ่นี้มันปังนะ ชั้นสามมันก็จะเป็นแบบออกแนวแบบว่าสว่างสว่าง ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ media gallery ด้วยอย่างงี้ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลองขึ้น rooftop กันนะคะ ที่หมายต่อไปของเราก็คือ ร้านอาหารหมูสามชั้นที่มีการแสดงไฟโชว์ด้วย ขับรถไปประมาณ เจ็ด นาทีเท่านั้นเนาะ 안녕하세요. 다섯 명이요. แสนสี่หมื่นเก้าพัน 감사합니다
เป็นซีบีหมดเลย
คือตอนแรกอ่ะเราจะไปร้านหมูที่มันแบบมีการแสดงไฟโชว์ แต่ว่าวันนี้เขาปิด <laughs> ที่นี่ชื่อว่าฮันอูมันนะคะ เขาบอกว่าแบบมีออกรายการเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด อะไรอย่างงี้ด้วย เขาบอกว่าเนื้อที่นี่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็เลี้ยงแบบปล่อยอ่ะวัวก็เลยสุขภาพดี และเขานะคะจะมีการใช้ถ่านแท้ก็เลยอร่อยและกลิ่นหอม ลุยได้แล้วใช่ไหม ใช่จานนี้หรอมึงวันนั้นที่มันอยู่วางอยู่ตรงข้างคน
หัวหัวผู้ขาด
เนื้อบายพาย อร่อยมาก อร่อยมาก
มาชิตา
มากค่ะ ไม่เหนียวเลย ส่วนตอนนี้ก็เดินเข้ามาที่ Starfield แล้วนะคะ Starfield มันก็จะเป็นห้างที่แบบอารมณ์เหมือนเมกะบางนาเลยอะทุกคน เป็นห้างใหญ่ๆ ตอนนี้นะคะ เข้า Starfield แล้วเจอไดโซะและเราจะซื้อโต๊ะกับเสื่อ เพื่อที่จะไปปิกนิกที่ฮันกันกันต่อค่ะ เย้ แต่ตอนเนี้ยเราอิ่มมาก ขอเดินเล่นเดินช้อปปิ้งเพื่อย่อยอาหารก่อนแล้วก็ค่อยขับรถไปที่ฮันกังกันต่อนะคะ โต๊ะอันเนี้ยคุ้มมาก ห้าพัน วอนเองอะแล้วก็เสื่ออันนี้แค่ สามพัน วอนเท่านั้น ที่นี่มันกว้างมากเลยอะทุกคน เจอตูนแล้ว หลังจากที่เดินมาแบบสิบกว่านาที
เป็นของเล่นที่ตามหามาตลอดทั้งชีวิตพอตอนเด็กๆเคยเล่นแล้วก็แบบ ไม่รู้จะบอกใครว่ามันคืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ
แบบต้องเสียบเสียบไม้แล้วก็ดึงดึงไม้อะไรสักอย่างแล้วให้แบบ
อ่า
ต้องไม่ให้ลิงตก
ถุงนี้หมดไปเท่าไหร่คะ
สามหมื่นสอ
สามหมื่นสอง
ง วอนค่ะ
ถุงนี้หมดไปสองหมื่นแปดนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวเกาหลีแล้วไม่รู้จะซื้อของฝากเพื่อนที่ไหนอ่ะ ก็คือแนะนำให้มาที่ไดโซะเพราะว่ามันมีให้เลือกหลายอย่างมากๆ แล้วก็ราคาดีงาม และคือของมันน่ารักมากด้วย แนะนำนะคะ ให้มาที่ไดโซะของอาบีฟดี อันนี้ดี <laughs> เรามาดูกันนะคะว่าน้องนาจะเสียทรัพย์ไปเท่าไหร่
หกหลักแล้วค่ะ
โอ้โห เย่ทั้งหมดแสนหกนะคะ และสถานที่ต่อไปที่เราจะไปเสียทรัพย์กันต่อก็คือ เสื้อผ้าค่ะสเปานะคะ จะเป็นร้านเสื้อผ้าอารมณ์ เอช แอนด์ เอ็ม ของเกาหลีเนาะ ราคาดีคุณภาพงามนะคะ
ไม่มีเสื้ออย่างนี้เลยน้องอิน
เออจริง
น่ารักเอ้ย แต่มึงอะใส่สีขาวไม่ได้เพราะว่า
เลอะเทอะ
เออ อันนี้กำลังมาแรง นี่ มันน่ารักไปหมดเลย
คือสักตัวหนึ่งพอเป็นที
เฮ้ย สวย ก็คือเมื่อเช้าเราไปรับเพื่อนๆที่ฮงแดใช่ไหม แล้วก็วนรถอยู่ที่ฮงแดประมาณสี่รอบได้ เพราะคนนี้คนเดียวเลยค่ะ เขาตื่นสายนะคะ เขาลืมหยิบกระเป๋าสตังค์มาค่ะ ก็คือเมื่อกี้อินเสียทรัพย์ไปเรียบร้อยแล้วทาดา เสียไปเท่าไหร่
แสนแปดพัน
เออ
วอน
ที่นี่มีมอริเต้ค่ะทุกคน โอ้ my god เสื้อครอปอะไรต่างๆ นานาก็คือแบบมาแรงมากช่วงนี้ ถ้าใครไม่อยากไปสู้คนเยอะๆที่ฮันนัมดงอ่ะ ก็มาที่นี่ก็ได้นะ คือคือไม่ได้ไกลจากฮงแดเลย ขับรถมาแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ คือดีอ่ะ พอออกจากมาริเต้มาข้างๆก็จะเป็นร้าน What It Isn't และก็เจอเพื่อนเลยนะคะ อุ้ยอันนี้น่ารักอะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะสองทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะออกจาก Starfield ไปมังวอนฮันกังคงอนกันนะคะ แม่น้ำฮันสาขามังวอนนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะไปปิกนิกสั่งไก่ทอด แล้วก็ต้มมาม่ากินกันนะคะ ไปกันเลย เย้ และตอนนี้เราก็ถึงมังงอนฮันกังกงอนกันแล้วนะคะ อากาศดีมาก เมื่อกี้เราก็ปูเสื่อกันเรียบร้อย แล้วก็สั่งไก่มาแล้วนะคะ เย้ สั่งเป็นแบรนด์ บี เอช ซี ที่เรารัก ได้ไก่มาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น양념 치킨 อันนี้ก็คือปูริงเคอร์ซึ่งอันนี้สั่งแบบมีกระดูก ส่วนปูริงเคอร์สั่งแบบไม่มีกระดูกนะคะ พร้อมกับชีสบอลอีก ห้า ลูก และซอสปูริงปูริง ชิคกินมู แล้วก็มาม่าของสองคนนี้ค่ะ โอเค ลุยกันเลย เย้
อะแดป
เย้ <laughs> วันนี้ก็ได้ถ่ายคลิปที่ใช้ชีวิตไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่เกาหลีนะคะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นการเที่ยวที่มันแปลกใหม่เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เที่ยวในโซลแต่ว่าเราไปแบบต่างจังหวัดเลยอะ่ะ ก็คาดว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบวันนี้ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย